สวัสดีครับผมปราโมทเหรียญเจริญสุขนะครับ iamwatch.net ครั้งที่แล้วเรานำเสนอไปทั้งแบบของ COSC นะครับคือ Automatic 3 เข็ม และต่อมากับ Heartbeat Manufacture ซึ่งสามารถมองเห็นการทำงานของกลไกได้บนหน้าปัด แต่ครั้งนี้เรามาถึงรุ่นแบบ High Complication กันแล้ว คือรูปแบบที่มากกว่าเดิมนะครับ ผมขอเริ่มต้นนาฬิการูปแบบที่ยอดนิยมในยุคปัจจุบันนี้นะครับ นั่นก็คือนาฬิกาในรูปแบบ skeleton skeleton คือการที่เปิดเผยให้เห็นกลไกทั้งหน้าปัดเลยนะครับ พร้อมกับรูปแบบดั้งเดิมที่ยังเป็นรูปแบบของนาฬิการุ่น High Life อยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือความมีรูปแบบของลูกโลกอยู่บนหน้าปัด แต่ครั้งนี้เนี่ยพื้นของกลไกเนี่ยถูกตัดแล้วก็เจาะให้เป็นรูปแบบ globe อันหมายถึงความเป็นนาฬิกาแบบ International ของ Frederique Constant ในรุ่น High Life นะครับ และยังคงเหมือนเดิมสวยงามกับตัวเรือนในขนาดที่บาง และสายแบบ Integrate นะครับที่ผนึกเข้ากับตัวเรือนและทำให้สามารถสวมใส่ได้อย่างสะดวกสบายและก็สวยงามบนข้อมือนะครับ ด้านหลังนะครับจะเห็นกลไกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกลไกที่ถูกเคลือบสีเป็นแบบสีดำนะครับ ซึ่งทำให้กลไกนี้ยิ่งมีความโดดเด่นบนหน้าปัดมากขึ้นนะครับ รูปแบบสีดำบนหน้าปัดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมาจากพื้นฐานของความเป็นกลไกอยู่ด้านหลังนะครับ กับอีกหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่งพิเศษแล้วก็แตกต่างจากนาฬิการุ่นอื่นๆนะครับ นั่นก็คือการที่นาฬิการุ่นนี้เป็นแบบ PVD สีดำนะครับ ทั้งตัวเรือนและก็สายด้วย คือสีดำที่แบบว่าไม่ใช่ดำสนิทนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นแบบดำด้านๆนะครับ ผมว่านาฬิกาเรือนนี้ให้ลุคแบบสมบุกสมบันมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบที่มากขึ้นกว่าปกตินิดนึง แม้ว่ายังคงความคลาสสิกในรูปแบบของ Frederique Constant ดั้งเดิมครบถ้วนในแบบ High Life นะครับ จุดที่ยังคงโดดเด่นเสมอนะครับ interchangeable bracelet ที่สามารถเปลี่ยนสายได้นะครับ โดยที่มีสีสายเนี่ยเข้ากันกับตัวเรือนได้เป็นอย่างดีเลยครับ สายสีเทา เข้ากันแบบรูปแบบของหน้าปัดข้อต่อนะครับ ซึ่งเป็นสีดำเข้ากับตัวเรือนด้วยนะครับ ก็เรียกว่า matching ดีมากๆเลยใช้งานกับวันหยุดได้อย่างสวยงามเลย ด้วยความที่ของ Frederique Constant ทุกรุ่นเนี่ยเป็นนาฬิกาที่เป็น in-house movement แล้วในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะยิ่งหลายต่อหลายเรือนของ Collection High Life เลยเนี่ยจึงเป็นที่มาของนาฬิการุ่นสูงขึ้นมาของ Frederique Constant ช่วงหลายปีที่ผ่านมานาฬิกาแบบ World Timer นะครับหรือนาฬิกาที่สามารถจะแสดงเวลาแบบทั่วโลกได้นะครับเป็นที่นิยมมากๆเลย และในปัจจุบันนี้นาฬิกาของ Frederique Constant ก็สร้างกลไกแบบ in-house ขึ้นมาเหมือนกันเป็นโมดูลชุดพิเศษเลยที่สร้างขึ้นจาก base ดั้งเดิมเนี่ยเป็นแบบ World Time บนหน้าปัดโดดเด่นทันที ด้วยความที่เป็นนาฬิกาที่สามารถจะบอกนาฬิกาเวลาทั่วโลกได้พร้อมๆกัน อีกส่วนหนึ่งในความที่เป็นนาฬิกาแบบ in-house movement เนี่ยที่แตกต่างก็คือการที่ใช้ฟังก์ชันนี้ด้วยเม็ดมะยมเพียงเม็ดเดียวที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา โดยเม็ดมะยมชุดนี้สามารถจะปรับเปลี่ยนเวลาได้อย่างง่ายดายฟังก์ชัน World Time ของนาฬิกาทั่วๆไปเนี่ยจะต้องมีการใช้ pusher นะครับแล้วก็กดปรับเปลี่ยนนะครับแต่ว่านาฬิการุ่นนี้นี่คือใช้งานง่ายที่สุด พร้อมๆกับตัวเรือนที่ยังคงความ slim อยู่ และสายแบบ Integrate แล้วก็ Interchangeable Bracelet ซึ่งสามารถเปลี่ยนสายได้อย่างง่ายดายเลย สายที่มีเนี่ยให้เลือกเนี่ยก็เป็นสายที่สวยงามเข้ากับหน้าปัดในสีสันในรูปแบบแบบสายยางเช่นเดิมนะครับ มาถึงฟังก์ชันที่ถือว่าเป็นหนึ่งในฟังก์ชันแบบ High Complication จริงๆ เลยนั่นก็คือฟังก์ชันแบบ Perpetual Calendar เรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆนะฮะว่าปฏิทินถาวร หรือว่านาฬิกาเรือนนี้สามารถแสดงเวลาได้ถึงระดับปีอธิกสุรทิน นั่นหมายถึงว่าวันที่ 29 กุมภาพันธ์ในทุกๆ 4 ปีเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้แสดงได้ด้วย เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็นภาพลักษณ์ของความเป็นศิลปะของนาฬิกาแบบกลไก เราคงไม่สงสัยนะครับ เพราะว่านาฬิกาควอตซ์ในปัจจุบันนี้ก็บอกเวลาได้ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่แปลกใจเลย แต่ต้องอย่าลืมว่านี่คือกลไกนะครับ กลไกที่มนุษย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเมื่อ 300-400 ปีที่แล้ว ให้เฟืองหนึ่งเนี่ยคอยเวลาในช่วง 4 ปี ที่จะแสดงเวลาปีอธิกสุรทินได้ถูกต้อง นี่คือความสามารถของมวลมนุษยชาติ แล้วก็ทำให้เห็นด้วยว่ามนุษย์เราสามารถสร้างอะไรอย่างนี้ได้จริง ๆ ด้วย แล้วก็ศิลปะที่เราพูดถึงหมดเนี่ยอยู่บนนาฬิกาเรือนนี้กับฟังก์ชัน Perpetual Calendar ราคานาฬิกาเรือนนี้ถือว่าต่ำมาก ๆ ถ้าเทียบกับนาฬิกาฟังก์ชันแบบ Perpetual Calendar ทั่ว ๆ ไปแล้วนะครับ พร้อมความสวยงามทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะการแสดงเวลาทั้งหมดนะครับ ทั้งชั่วโมงนาทีนะครับ แล้วก็วันที่รวมไปถึงวันและเดือน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปีอธิกสุรทินด้านบนนี้นะครับ บริเวณใต้เลข 12 นาฬิกา ซึ่งปีที่ 4 ก็จะหมายถึงว่าเป็น 29 วัน นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันของการบอกแสดงข้างขึ้นข้างแรมนะครับ พระจันทร์อยู่ด้านล่างนะครับ พระจันทร์ที่เราเห็นอยู่ตำแหน่งเหนือ 6 นาฬิกาเนี่ยเป็นพระจันทร์ที่ขยับเขยื้อนด้วยนะฮะ ไม่ใช่อยู่ fix อยู่กับที่นะครับ ขยับได้จริงๆนะครับ คือในแต่ละเดือนเนี่ยมีเวลาข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยพระจันทร์เนี่ยขึ้นลงได้ ฉะนั้นเรียกว่านาฬิกาเรือนนี้ก็คุ้มค่ามากๆเลย พร้อมฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิมในความเป็น Highlife นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่ slim นะครับ หรือว่าสายแบบ Integrate Bracelet แล้วก็เช่นกันนะครับ Interchangeable Bracelet ซึ่งมีสายให้เลือกนะครับ โดยมีหน้าปัดให้เลือกทั้งในรูปแบบดั้งเดิมของ Highlife คือหน้าปัดแบบสีเทาดำนี่นะครับ และอีกหนึ่งเรือนก็คือนาฬิกาในรูปแบบหน้าปัดสีน้ำเงิน ซึ่งทั้ง 2 เรือนก็ยังคงความสวยงามเช่นเดิมนะครับ ทั้งหมดนี้คือความสามารถของนาฬิกาในรุ่น Highlife นะครับ โมเดลต่างๆที่นำเสนอเนี่ยล้วนแล้วแต่บอกถึงความเก่งกาจฝีมือความสามารถของ Frederique Constant ในการสร้างนาฬิกาที่เป็นกลไกทั้งหมดเลย พร้อมกับกล่องอันสวยงามในรูปแบบดั้งเดิมของ Frederique Constant นะครับ ที่ มีภาพลักษณ์ของความสวยหรูนะครับแล้วก็คลาสสิกทั้งหมดนี้ผมว่าคงจะเป็นการสรุปของนาฬิกา Frederique Constant รุ่น Highlife ได้เป็นอย่างดีนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบนะครับแล้วก็สนใจกับนาฬิการุ่นนี้มากขึ้นถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้นาฬิการูปแบบ Sportline คลาสสิก แล้วก็ slim ด้วยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราอาจจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับคอลเลคชันนี้อะไรก็ตามที่มีพิเศษมากยิ่งขึ้นติดตามกันเร็วๆนี้ครับผมขอบคุณครับ